นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ไม่เคยสนใจผมเลย <laughs> และทันใดนั้น เอาละฮะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Argo นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะไป ทำการเกรียนคนเหมือนเดิมนะฮะโดยทำการแกล้งตายเหมือนเดิมนะฮะมาดูที่ว่าเกมนี้จะใช้ได้ผลเหมือน Arma หรือเปล่านะครับโอเคไปกันเลยฮะผมจะเล่นในโหมดลิงก์นะฮะ หาห้องแป๊บ นี่นะครับโดยที่ผมจะทำการไป แกล้งตายจุด M นะครับ มาดูกันที่ว่าเขาจะมองเห็นผมหรือเปล่า <laughs> เหมือนจุดสองจะโดนตัดนะครับ ผมไม่สนว่าจะแพ้หรือชนะนะครับแค่นี้แค่จะเข้ามาเกรียนนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปที่จุดเลย นี่เอาตรงนี้แหละ โอเคเราจะนอนแกล้งตายตรงนี้นะครับ เออ <laughs> มันจะมีคนเอ้าใครยิงตายวะ มันจะมีคนรู้ทันหรือเปล่าวะ เอาใหม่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  อุ๊ยลอยลอยศพลอย โอ้ยโดนเลย
Units are securing the airdrop.
ตอนนี้ยังเข้าไปที่จุด M ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่ ต้องรีบไป
Our unit secured the airdrop. Enemy connection disrupted. Enemy connection disrupted.
เอาแพ้ซะงั้น ไปฮะเดี๋ยวไปลองกันใหม่ เราต้องไป
Orders received. Set up the grid.
หนึ่งบี แล้วก็ไป M เลยนะ เราเชื่อมั่นในเพื่อนนะ ชนะปะวะ แล้วเราเพื่อยึดสองเสร็จนะครับเราจะเข้า ตายซะงั้น โอเคเรียบร้อย
Our unit is capturing the main node.
แกล้งตายแกล้งตาย โอเค แม่งมันไม่ยึดว่ะเข้าไปใกล้กว่านี้
Our unit is capturing the main node.
โอเค แม่งก็มีเพื่อนอยู่ข้างๆมันเลยแบบว่า <laughs> เลยไม่เข้ามานะ แผนแม่งเฟลอะ นอนนิ่งๆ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  อ้าวได้ฆ่าด้วย <laughs> เอาเพื่อนตายเดี๋ยวตายแล้วใช่ไหมเราต้องเนียนๆเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว เอาวิ่งผ่านเฉยเลย มันวิ่งผ่านผมนะ <laughs> นอนเนียนอยู่ เฮ้ยมีคนมามีคนมายังไม่เห็นยังไม่เห็น
Critical node compromised. Caution.
ไม่มีใครสนใจผมเลยฮะ
Half of the limited time depleted.
เห็นแต่ปลายปืน เลย
Airdrop has landed in the area.
ปลายปืนเอื้อเพื่อนตายซะเลย นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  ไม่เคยสนใจผมเลย <laughs> และทันใดนั้น เออ เออ
Grid is being established. Receive the connected node.
เอ อเก็บสาม <laughs> โคตรเนียน เอาใหม่แผนเราใช้ได้ผลเนี่ย เราจะทาพาทีมชนะก็เป็นได้โอเคเราจะไป หนึ่ง บี แล้วก็ไป M เลยตามสเต็ป
Orders received.
หนึ่ง บีหนึ่ง
Set up the grid.
บีหนึ่ง บี หนึ่ง บี โอเคนี่ เราเพื่อนเราเคลียร์เคลียร์สองเสร็จเราจะเข้า M นะ มีคนหนึ่งตรงนี้ เอาตายเลยนี่หว่า โอเคเราจะเข้า เอ็ม เลย แผนเดิมแผนเดิมแผนเดิม ฮึบ
Our unit is capturing the main node.
แกล้งตายนะแกล้งตายแกล้งตาย โอเค เพื่อนเราเคลียร์ให้อยู่ เออไปหวันเลยเพื่อนกู เนียนเนียนไว้เนียนไว้ คนวิ่งมาครับ เพียมือบังมามองไม่เห็นว่าฝั่งนู้นนะ โอ้
Warning.
ไอ้เหี้ยมีคนรู้
Enemies are capturing the main node.
ไม่น่ากระดิกเลยเมื่อกี้มันรู้ว่ามันรู้เอาใหม่เอาใหม่ ตายปะตายเด็ อืมไปหวันซะเพื่อน ไอ้ศพเพียบเลยต้องเนียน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 
Our unit is capturing the main node.
แผนเดิมแผนเดิม
Caution. Half of the limited time depleted.
แอบตามศพเลยนะศพเยอะศพเยอะศพเยอะ
Critical node compromised.
เออตาย <laughs> เฮ้ยมีคนยึดของเรา ตายแล้ว ติดต่อไม่ได้นะตอนนี้ ศพแม่งบังเต็มเลย เออ ไอ้นี่แม่งรู้นะมันยิงผมสองรอบแล้ว
Airdrop has landed in the area.
ผมปาระเบิดใส่มันเนี่ยมันรู้มันรู้ โอเคมันรู้แล้วก็แย่เลยเรา ทำต่อไม่ได้แล้ว ยึดใช่ไหมยึดใช่ไหมได้แต่
Our units are securing the airdrop.
ปาระเบิดไปแม่ง นี่แหละขอยิงคืนได้เปล่า
Our unit secured the airdrop. Enemy connection disrupted.
เอาให้ไหมเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
Our unit is capturing the main node.
แอบตรงนี้มั้ง โอเค หาทางนี้นิดนึง เพื่อความเนียน จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะ ชนะเลย เราชนะเฉยเลย
Grid is being established. Proceed with next phase.
สองหนึ่งแล้ว อะไรวะ ไอ้นั่นมันรู้ตัวแล้วนะครับ ไอ้ชื่ออะไรเคปโปอะไรนั่น เข้ามาถึงแม่งเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย เดี๋ยวผมจะไปแอบฐานมันดีกว่าวะสอง สองมัน สองมัน โอเค แต่ตอนนี้ผมนำอยู่ สามพันกว่า <laughs> ฝั่งเรานี่รู้สึกเป็นงานมากแต่ละคนเนี่ยแบบ วิ่งเข้าจุดกัน หมดเลย สึกดีฮะ นี่เราไปหวัน บินไปเลยฮะ เหมือนมีคนยึดจุดสองอยู่ ต้องเข้าประตูนี้ไป โอ้โอ้ตายเลย แลกกันไปนะ เดี๋ยวจะไปจุดสองนะ โอเค ไม่รู้จะทันหรือเปล่าอาจจะยึดเสร็จก่อน ไปเลยเพื่อนไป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  มันก็มีเพื่อนเราอยู่อ่ะเดี๋ยวเราไป เอ็ม เหนือเข้า เอ็ม เหนือฮะ เอ็ม น่าจะเกียนได้ง่ายกว่า ต้องการใช่ไหมเอาระเบิดไปกิน
Critical node compromised. Critical node disrupted.
โอเค ยึดอ้าวสองโดนตัดเวนละ เนียนกันเนียนกัน สองเราโดนตัดนะ เพื่อนสองโดนตัดเพื่อน ไม่เคยไปเลย เฮ้ยหลังมาละหลังมาละ
Caution. Half of the limited time.
หลังมาละ มันไม่ยิงผมวะแต่มันยิงเพื่อนวะ <laughs> มาแล้วมันมาแล้ว แล้วทันใดนั้นเออ <laughs> ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยโดนโดนโดน เออไอ้สัตว์เอ้ยแขนขาด ตายวะออกมันก็ตายนี่วะ แลกกันไป
Airdrop has landed in the area.
เหมือนไอ้คนนั้นมันจะดูตัวแหละผมว่า <laughs> นอนโคตรเนียน
Time limit for the tasker is almost up.
ไม่ตายจริงเหรอ ตายดิ เข้าจุดเข้าจุดเร็ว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  เร็วเร็ว
Our unit is capturing the main node.
โอ้ยนี่เหมือนศพมากเลย ผมมีเลือดด้วย เออ น่าจะเหมือนศพสุดละ
Our units are securing the airdrop.
เรียบร้อยจ้า เฮ้ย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  มันยิงเพื่อนเราอยู่ครับ แต่มันไม่ไม่ยิงผม
Our units secure the airdrop.
โอ้
Enemy connection disrupted.
โอ้ไอสัตว์ไอ้นี่ไอ้คนเดิมไอสัตว์เอ้ยแม่งรู้ ทำบ่อยไม่ได้นะแม่งรู้แม่งรู้จุด
All systems green. Location revealed.
รู้สึกจะเกรียนไม่ค่อยได้ โอเคเราชนะนะครับ <laughs> ก็ทำได้นิดหน่อยนะ แต่ว่าทำบ่อยๆมันก็รู้นะ มันรู้จุด เกมมันเร็วนะ โอเค วันนี้เราก็ winner แล้วก็ที่หนึ่งใบนะ
Disruption of enemy connection ended.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะฮะ ถ้าเกิดชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ น่าจะเกรียนเพียงเท่านี้นะ เพราะว่า คนมันรู้นะฮะ <laughs> เราทำแค่สองสามรอบมันก็รู้แล้ว โอเค เดี๋ยวไปแล้วเจอกันนะผม